คือซาลามังกาเนี่ยมันเป็นเมืองที่ติดอันดับ top 10 เมืองที่สวยที่สุดของสเปน
อ๋อ
แล้วความที่มัน เป็นเมืองมรดกโลกเนี่ยผมก็ไปเจอเมืองมรดกโลกมาเยอะนะแต่ผมมีความรู้สึกว่าซาลามังกาเนี่ยมันสวยเรียบสงบและมันสะอาดพลาซ่ามายอของเขาเนี่ยไอ้ตรงที่มันเป็นจัตุรัสของเขาเนี่ยมันถึงได้ถูกยกย่องว่าเป็นหนึ่งในจัตุรัสที่สวยที่สุดของสเปนมันไม่ได้ใหญ่มากนะแต่ว่ามันก็เคยเป็นที่สู้วงทิ้งอะไรของมันเนี่ยแต่ไอ้ความที่มันดูพอดีพอดีแต่มันสะอาด
ครับ อ่า
แล้วก็เวลาเดินไปเนี่ยมันมีทางเข้าทางออกมีจุดช้อปปิ้งมีจุดดูแล้วมันเดินดูสถานที่สำคัญได้หมด
ครับ ครับ
ในบริเวณนั้นนะเพราะนั้นเนี่ยซาลามังกาเนี่ยมันถึงได้เป็นจุดหมายปลายทางที่พวกเราเองเนี่ยพอไปเรือไปเทียบฝั่งที่แม่น้ำตรงเส้นแบ่งพรมแดนระหว่างโปรตุเกสกับสเปนเนี่ย
ครับ
เราก็จะออกจากเรือแต่เช้าเลยไปเที่ยวที่ซาลามังกา1 วันเต็มๆแล้วก็กลับเรือเนี่ยตอนค่ำนะฮะเพราะนั้นเนี่ยซาลามังกาเนี่ยเป็นสเปนเมืองเดียวในทริปที่ล่องเรือในโปรตุเกสแต่ว่าเป็นเมืองที่สวยที่สุดเมืองหนึ่งของสเปน
ครับ ครับ อ่า ครับ ครับ
นะฮะก็มีมหาวิทยาลัยที่เก่าแก่ที่สุดมีวิหาร
ครับ
มีปราสาทราชวังที่มันเก่าแก่และมันสวยงาม
ครับ
นะฮะใน ซีกนี้ของสเปน
ครับ